เพื่อนๆทราบไหมคะว่าในน้ำปลาร้านี่เขามีธาตุอาหารครบ ทุกชนิดที่พืชต้องการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส หรือโพแทสเซียมนะ ทั้งหมดทั้งมวลคือรวมอยู่ในน้ำปลาร้า อย่างเดียวเลยค่ะ ซึ่งหากเรานำน้ำปลาร้าไปรดในพืชหรือต้นไม้ดอกไม้ของเรานะคะ ก็จะทำให้ต้นไม้ดอกไม้ของเราเขียวสดแตกใบแตกยอดอ่อนได้ดี รวมถึง ติดดอกออกผลได้ดีเช่นกันค่ะ อีกทั้งในน้ำปลาร้าเขายังช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดินบำรุงดินให้ร่วนซุยได้ด้วยนะคะ แต่กลิ่นของเขานี่ก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆไม่ได้ทำการต้มสุกก่อน ดังนั้นหนิงมีวิธีนะคะง่ายๆนะที่ทำให้น้ำปลาร้าของเรากลิ่นไม่ฉุนรุนแรงนะคะ วิธีการที่ว่านั้นก็คือการเติมน้ำตาลทรายอ้อยหรือน้ำตาลทรายแดง รวมทั้งการเติมกากน้ำตาลก็จะช่วยลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ของน้ำปลาร้าได้ด้วยค่ะ อีกทั้งการเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปก็ช่วยลดกลิ่นของน้ำปลาร้าได้เช่นกันนะคะ ซึ่งอัตราส่วนที่ใช้ก็คือถ้าน้ำปลาร้าของเพื่อนๆมีปริมาณหนึ่งลิตรก็จะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือสิ่งที่หนิงกล่าวมาข้างต้น หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากที่ผสมกันเสร็จเราก็จะหมักไว้เป็นเวลาเจ็ดวันก่อนที่เราจะนำมาใช้งานนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะลดกลิ่นได้แต่ก็อาจจะยังคงมีกลิ่นของปลาร้าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ควรทดลองใช้ในปริมาณน้อยก่อนเพื่อดูผลลัพธ์ โดยอัตราส่วนที่เราจะใช้นะคะ น้ำสิบลิตรเราจะใช้น้ำปลาร้าห้าช้อนโต๊ะค่ะ ในน้ำปลาร้าเขาจะมีความเข้มข้นของสารอาหารและเกลือค่อนข้างสูง หากใช้ในปริมาณที่มากเกินไปอาจทำให้ใบพืชเกิดอาการไหม้ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยใช้น้ำปลาร้าหนิงแนะนำให้ใช้แต่น้อยก่อน ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้น้ำสิบลิตร แล้วทดลองใช้เป็นครั้งแรกแนะนำให้ใช้น้ำปลาร้าปริมาณสองช้อนโต๊ะก่อนนะคะ มาค่ะ จากนี้เราก็ทำการรดน้ำให้กับต้นดอกไม้ต้นพืชของเราได้เลยค่ะ น้ำปลาร้านะคะ เราสามารถรดได้ทั้งต้นไม้ดอกไม้ ไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าพืชผักสวนครัวของเราได้หมดเลยนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆรดน้ำปลาร้าไปแล้วนะคะ ไม่แนะนำให้รดบ่อยนะ อาจจะ เดือนละสองครั้งหรือว่าเดือนละครั้งก็พอค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการรดน้ำปลาร้านี่นะคะ ก็คือช่วงเช้าตรู่หรือว่าก่อนเก้าโมงเช้าหรืออาจจะเป็นช่วงเย็นหลังสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ เพื่อลดการระเหยของน้ำและป้องกันการเกิดเชื้อราด้วยจ้า